สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเพชรเด่น เก้าสิบเก้า ครับมาอยู่กับกล่องอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเมนบอร์ด บี สี่ ห้า ศูนย์ รู้สึกจะเป็นของ Gigabyte ไหมนะครับ ก็ ทำการสั่งซื้อมานะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันครับ ใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอนะครับ เพราะว่าไม่สามารถจะแปะ แปะลิงก์ตรงนั้นได้นะครับ ต้องไปแปะที่คอมเมนต์เอา นะครับ ถ้าแปะลิงก์ที่ ที่ได้คำอธิบายก็เดี๋ยวจะแปะให้นะครับ แล้วก็ อนุญาตให้เจ้าของ ร้านนะครับที่มีเพจ Market ที่ผมได้ซื้อมาเนี่ย สามารถนำวิดีโอนี้นะครับ ไป ให้กับผู้ที่เพื่อเหมือนว่า เอาไปเป็นความมั่นใจนะครับ ว่าซื้อกับเขาแล้วได้สินค้านะครับ อันนี้คือ เป็นข้อตกลงกันนะครับ ไม่ได้ข้อตกลงหรอกเหมือนว่าเออผมก็ชอบในความประทับใจนะ คือเขาบอกว่าเขาแพ็คมาให้ผมใช่ไหมครับ บอกว่า ระวังแตกห้ามโยนครับ แพ็คขนาดนี้นะครับเมนบอร์ดชิ้นเดียว ไม่ต้องกลัวแตกครับ ตัดปัญหาเรื่องแตก <laughs> มาอย่าเป็นการเสียเวลา เพราะว่าตอนนี้เรามีลูกมาช่วยเปิดกล่องนะครับ มีลูกมาช่วยเปิดกล่องนะครับอันนี้ก็ต้อง ต้องโหเดี๋ยวก็สิลูกต้องต้องขยันนิดนึงครับ เพราะว่า เดี๋ยวไม่มีเงินซื้ออาหารให้ลูกนะครับ นี่ครับ อยากจะให้ดูนะครับว่าแพ็คของสินค้ามานะครับ โอเค ตอนนั้นผมก็ไม่กล้านะ ผมบอกตรงเลยผมไม่กล้า ผมก็พยายามเช็คเครดิตเขาตลอดนะครับว่าเออเป็นยังไงเราจะได้ของจริงไหมอะไรไหมเงี้ยครับ ก็ก็เช็คนะครับ เช็คตลอด แต่การแพ็คมาผมผมโอเคนะ โอเคเลยล่ะ ซึ่งผมไม่เคยประทับใจในการแพ็คของที่ไหนมาก่อน เท่าที่นี่นะ ที่นี่แพ็คมาดีมากนะครับ ดีมาก เยี่ยมมากครับ เรามาดูกันนะครับโอ้โหได้ของมาขายเพียบนะครับ ฝาหลังตรงรุ่นนะครับทางร้านเขาจะแจ้งครับว่าเสียหรือไม่เสียนะครับ แต่อันนี้เป็นเป็นบอร์ดเสียมานะครับ ก็ตกลงกันแล้วครับว่าคือบอร์ดเสียนะครับ ไม่มีการมาคืนเงินกันแน่นอนครับ เพราะว่าเรา เราอ่านรายละเอียดนะครับ การจะซื้อของจากร้านเขาต้องต้องอ่านรายละเอียดให้ดีนะครับ อันนี้ผมก็มารีวิวให้ดูนะครับว่า อืม เดี๋ยวนี้เมนบอร์ดเราก็ต้องหาได้นะครับ บอร์ดตัวเนี้ยนะครับ บี สี่ ห้า ศูนย์ เนี่ย ถ้าเราอัพ BIOS นะครับ ก็จะสามารถที่จะ ใส่ตระกูล Ryzen ได้หลาย หลายตัวอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ ซี พี ยู ตัว Ryzen ผมไม่มีนะครับ ผมก็ ลองเอามาไว้ดูนะครับว่าจะใส่อะไรได้บ้าง แต่ใจผมอ่ะ ผมจะเอามาใส่กับ จะมาลองใส่ ซี พี ยู ของ เอ สิบ เอ สิบ เจ็ด แปด เก้า เค ว่ามันเข้าได้ไหมนะครับ เอามาแค่ลองนะครับ แต่ความรู้สึกก็คือมันไม่น่าจะได้ เพราะว่ามันเป็น ซ็อกเก็ต เอ เอ็ม สี่ แต่อันนั้นมันเป็น เอฟ เอ็ม สอง บวกนะครับ ก็เป็นของ Gigabyte นะครับ บี สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ ก็สภาพก็สวยนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเพชรเด่นเก้าสิบเก้าไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะใส่ cpu fm2 ได้ไหมนะครับ หรือว่า จะซ่อมติดได้ไหม หรือยังไง หรือมันจะเสียนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องเพชรเด่นเก้าสิบเก้าไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ